ทะเลนะ จริงๆจริง สวยอลังการมากอ่ะ
Ah, il s'arrête ici.
อยู่ข้างทางอ่ะ ช้าๆได้ไหม คือบิลลี่ขับรถถ่ายรูปแบบกระตุกอ่ะ สวยมากอ่ะ มันเป็นเซตเดียวกันไง มันก็เลยมองไปสวย นี่นะจ๊ะ คือคนเยอะมากเนี่ยเนี่ย ขายของอะไรเงี้ย วัยรุ่น คือถ้าฝรั่งเศสมันจะขี่รถให้เกียรติกันนะ แต่ถ้าคนอื่นมาเที่ยวอะไรเนาะ มันจะคนมันแตกต่างอ่ะ เรารู้เลยอ่ะ เนาะบีบแตรแบบอะไรเงี้ย
Paris, je crois, hein.
เห็นแล้ว คือสวยมากอ่ะ ต้องถ่ายจริงๆดูดิ
École de voile, c'est euh, pour faire du bateau.
Pour faire de la planche à voile.
On peut faire du bateau.
ที่รัก คือมันสวยจริงอ่ะ ไอ้พวกเรือนะฮะเนี่ยเนี่ย อุ้ย คือยาวมากคลิปบ้านสวยอ่ะ จริงๆ ทั้งแถวเลยเนาะกี่กิโลอ่ะเนาะเหมือนกันหมดเลยอ่ะ บ้านอ่ะ ดู
Hein? Si, c'est des maisons.
พวกอพาร์ตเมนต์พวกนี่เนี่ยนี่อพาร์ตมีอพาร์ตเมนต์
Non? Maison.
นี่อพาร์ตเมนต์
Bien sûr. Ah, s'il te plaît.
<coughs> คือคน เยอะ
Ça, c'est le port, médaille.
คนเยอะบิลลี่ยกมือไหว้บอกขอให้มีที่จอดรถ ดูดิ
Voilà.
คือทั้งแถวเลยอ่ะ ไม่มีที่จอดรถอ่ะ ไม่มีที่จอดอ่ะ
Sérieuse.
ทางยาวเลยอ่ะ คือทั้งแถวเลยอ่ะ ดูดิคนเยอะ เออคาสิโนเหรอ เอออ่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะ
Voilà.
คาสิโนนะจ๊ะ
Et voilà le Mac.
คือฟังเพลงไหมแล้วอยากกินส้มตำอ่ะ ปลาร้าไหมส้มตำเนี่ยหิมทำปลาร้านะ ที่เราซื้ออะคาสิโนจ้า หืมสุดยอดอ่ะ
Coupe de champagne gratuit. Là.
อืม
Bim.
เดี๋ยวเราไป แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ อีกวินหนึ่ง อีกอีกตอนคืนอ่ะ
Euh, dîner, euh, ça serait mieux payé.
อันนี้แพง บิลลี่หมดแสนหนึ่งอ่ะ มาเที่ยวเนี่ยสองวันนะ แสนกว่าขายทุกอย่าง คือสวยอ่ะ ดูดิ แค่นี้อ่ะ
Attends, je vais choper la vie.
ยังถ่ายอ่ะ หาที่จอดรถมัน
D'accord. Après, c'est pas le...
ดีมากอ่ะ
Ah non, elle s'arrête. Elle s'arrête.
เอาใช่เหรอจอดรถกินที่
Ah merde.
นี่นี่ตั้งนานอ่ะ เป็นชั่วโมงอ่ะ คนเยอะมากอ่ะ ริมทะเลอ่ะ โรงแรม